ชุบเลยกันเหรอจ้าเพื่อนรักชุบกันเหรอจ้า พี่มาแล้วจ้าเฮ้ยมันปั๊มยาอยู่ขอเติมเลือดก่อนเฮ้ยเลือดผมเต็มอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยอยู่ไหน นี่ไงเงี้ยนี่ไงนี่ไง โอ้เชี่ย หัวแตกไปดิเพื่อนเฮ้ยมีตัวเข้ามาชิบชิวบว้าย ไอ้แน่ไปไหนจ้าอุ้ย ตัววิ่งมาเชี่ยลงต้องรีบไหมเนี่ย
It's eliminated.
เชี่ยเจ็บ
Pick up my
อุ้ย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 
Thanks.
อุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กราบสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะโดยวันนี้ผมจะลงเมือง เดือดๆแล้วกันขอแบบตานี้ขอแบบบวกแบบไม่คิดชีวิตแล้วกัน <laughs> เข้าแบบเอาให้ตายอ่ะเอาให้แบบไม่ตายไม่ร่วงคือไม่เอาอ่ะคือจะเอาให้ตายเลย <laughs> ไม่มีคลิปจะลงนะช่วงนี้ขอเอาแบบคลิปแบบเดือดๆแล้วกัน ขอแบบเอาเดือดๆนะทุกคนขอลงนี่สัก100 คนได้ไหม <laughs> อย่าลงมาแล้วเดือดๆอ่ะ
Location.
วันนี้เราจะหาวิ่งหาคนยิงรัว
Number 4. Leave.
ๆโอเคไม่น่าจะมีคนลงนะเมืองนี้
Leave the
เฮ้ยมีตี้ว่ะ เอาแบบอย่างผมอย่างชอบเลยขอแบบเดือดๆนะทุกคน
Number 1.
<laughs> ขอแบบเป็นงานหน่อยนะ อุ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกแบบนี้มันต้องมีคนลงเยอะแน่โอ้ยกระตุกกระตุก อย่างนี้นี่เพื่อนเชี่ยเบอร์4โดนยิงแล้วนะ ขอเก็บโห มาลูกซองก็เอาวะ ลูกซองเนี่ย M16 ก็เอาวะ <laughs> ลูกซอง M16 ก็เอาวะหมวกไม่มีมีแต่กอนหนึ่งเอาปะล่ะ วัดได้อยู่นะ วัดได้อยู่นะเพื่อน นะ M16 ก็เอาอะลูกซองก็เอานะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนจ้าพ่อหนุ่มผมมันซะดีๆอยู่ไหนเอออยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยอยู่หน้านั่นไงเอ๊ะเอาวะเอาวะทักทายเหรอทักทายเหรอ เอ๊ะเอ๊ะทักทายเหรอจ๊ะเออทักทายเหรอจ๊ะเคยเจอ M16 ไหมจ๊ะอยากโดน M16 ไหมจ๊ะ M16 แรงนะยิงหัวยิงหัวนี่แรงนะเพื่อนแรงนะ <laughs> เอาปะล่ะเอาปะล่ะผมมาดิผมมาดิพี่แซกผมมาดิพี่แซกไม่หลบไม่หลบเหรอจ๊ะไม่หลบไม่หลบไม่หลบ ไม่หลบก็สามดีไม่หลบก็สามสี่เอาละเพื่อนซ้ำละเพื่อนเข้าละเพื่อนเข้าละเรียบร้อยโดนเพื่อนเก็บไปเรียบร้อยนะตัวนี้ โอเคได้ปืนแล้วโอ้โห UMP9 นะ UMP9 นี่แรงเหมือนกันนะเล่นใกล้ๆได้อยู่นะผมจะเอาปืนนี้ชาร์จแล้วกันเฮ้ยมีตัวหลังว่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน มีตัวหลังเนี่ยเมื่อกี้มีเสียงเท้าอยู่นะ เอาแบบเดือดๆอะเพื่อนเดือดๆอะนี่น่าจะบอดมั้งไอ้ตัวเนี้ยอุ้ยไม่ใช่บอดว่ะ คน <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าบอดเอาเบอร์4ดาวเฮ้ย บอดหรือว่าคน โอเคโดนเพื่อนซ้ำละ เฮ้ยเดือดเหมือนนั้นเนี่ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเฮ้ยมีตี้มีตัวเชี่ยมีอุ้ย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 เอาไงล่ะพ่อหนุ่มเอาไงล่ะจะวัดอ่ะจะวัดอ่ะจะวัดอ่ะเชี่ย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 เอา บอดไอ้ตัวนี้มันบอดใช่ไหมเนี่ย ไอ้ตัวเขียวนี่บอดว่ะผมปล่อยมันก่อนขอเอาเก็บไอ้ตัวนี้ก่อน เก็บตัวหลังนี่ก่อนมันเพิ่มเลือดไงจ้าเอ๋เพิ่มเลือดเหรอจ๊ะฮิวเลือดเหรอจ๊ะ ฮิวเลือดเหรอเฮ้ยแล้วเนี่ยบอดไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นบอดในตัวนี้ โอเคตอนนี้ผมได้ประมาณ4คิวนะ <laughs> เฮ้ยอยากได้เดือดกว่านี้อีกอ่ะ อยากได้เดือดกว่านี้อีกอ่ะ ไปหาปืนดีๆกันแล้วกัน หรือไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มีปืนดีๆป่ะไอ้ศพตรงนี้ นินจาได้อยู่นะการ์ด นินจา
Please head toward respawn location.
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน เพื่อนเขาก็อยากเล่นนะเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อน โอเค เฮ้ยมีตัวว่ะ เอ้ยนายถือทำไมปืนอันนั้นน่ะเพื่อน เอ้ย นายหลงเพื่อนเหรอโดนเพื่อนทิ้งเหรอจ้าโดนเพื่อนทิ้งเหรอ เฮ้ยมันถือไอ้ปืนนั้นมันไม่เห็นผมเหรอเนี่ยหรือว่ามันน่าจะเห็นเนี่ยมันเป็นแต่ปืนนั้นมันต้องกดยิงแล้วแบบมันต้องหมุนกันแล้วกระสุนมันค่อยออกนะไอ้ปืนนั้นข้อเสียมันก็ตรงนี้แหละแต่มันกระสุนมันลั่นเร็วมากนะผมว่าน่าจะพอๆกับอูซี่มันน่าจะพอๆกับยูซี่เลยนะ แต่ความเร็วเนี่ยแต่ความแรงเนี่ยนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่มันจะเสียอย่างหนึ่งตอนก่อนที่มันจะยิงแล้วมันจะ reload นะแล้วมันค่อยยิงอ่ะแล้วกระสุนค่อยออกนะ เดี๋ยวผมไปดูว่ามียาน้ำไหม เองมียาน้ำไหม ไม่มีอย่างเคยนะ แต่เราเข้าเมืองต่อดีกว่า ถ้าเข้าเมืองไปเก็บยาน้ำแล้วเก็บยาแล้วไม่มีผมก็จะไปหาคนแล้วนะ เอาไป เดือดบู๊แบบแหลกๆแล้วกันตานี่ไม่ตายไม่ตายไม่ออกจากบ้านไม่ออกจากหน้าล็อบบี้ด้วย <laughs> ไม่ตายไม่อยู่เล่นด้วยตานี่นะ เฮ้ยเจอยาเอาเชี่ยเพื่อนเก็บละ <laughs> เพื่อนเก็บยาละ เฮ้ยข้างหน้ามีเสียงปืนนะ จัดไปครับเพื่อนในมันใช้กระสุนไอ้ปืนกระสุนสีเหลือง50 นัดแน่เลยฟังเสียงปืนนะ <laughs> มันอยู่ที่ชุบปะอุ้ยไม่ใช่วะอยู่บ้านล่างวะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ฉันมาแล้วจ้าเพื่อนรัก <laughs> ฉันอยากบวกฉันอยากแตกอยากเป็นไส้กรอกอยากไปอยู่หน้าล็อบบี้ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บินมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้ว มาแล้วนะจ้าเพื่อนรัก <laughs> อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยชึบ น่าอยู่ในบ้านปะ บ้านหน้าแน่เลย ไม่ได้เสียงเท้าเลยนะ เราต้องค่อยๆย่อง เราต้องค่อยๆย่องจะเอ๋อยู่ไหน
Marking target location.
จะเอ๋เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยไม่ตายไม่ตายอุ้ยเจ็บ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  ไม่ตายไม่ตายไม่ตายอุ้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 ยโดนลุมแล้วไงโดนโถมแล้วไง <laughs> โดนโถมแล้วครับทุกคน จะได้ไปคุยกับรักมะม่วงเมื่อไหร่เรา เอาดีเอาดีเอาดีเฮ้ยมีตัวมามีตัวมาหลังเราหลังเรา หลังเรามันเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้วจ้าเพื่อนเองอยู่ไหนจ้าเพื่อนเองอยู่ไหน เฮ้ยมีตัวอยู่ที่หน้าต่างเฮีย ไอ้ตัวหน้าต่างเนี่ยเป็นบอทปะ น่าจะบอทนะหรือว่าคน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยซ้ำตัวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนเขามาชุบได้ให้เพื่อนเขาไปชุบที่เครื่องชุบดีกว่านะ <laughs> เครื่องชุบมันเยอะเกมนี้ให้เพื่อนเขาไปชุบเอง ไม่ต้องมาชุบแถวนี้ โอเค ผมรู้สึกว่า AK12 นี่ผมไม่ค่อยถนัดเลยนะ ผมอยากเล่น AK มากกว่านะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็น AK ดีไหม <laughs> เปลี่ยนเป็น AK ดีไหม รู้สึกว่าถือปืน AK12 โอ้ยเพื่อนมันมาแล้วว่ะ เพื่อนมันมาแล้วอ่ะต้อง AK แล้วกันนะจังหวะนี้ต้อง AK แล้ว เพื่อนมันมาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ผมมาซีจ้าเพื่อนน้อยเพื่อนรักเอ๋ยเพื่อนเองศพเองตรงนี้ละรีบๆมาเก็บเหรียญละ <laughs> เดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อน เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงเท้าเลยเสียงเท้ามันก็อยู่เสียงเท้าด้านหลังเลยอะ นี่ไง นี่ไงจ้าเพื่อนเองเหรอเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ ไอตัวนี้มันยิงตัวด้านบนใช่ไหมเนี่ย9 kill ตอนนี้เราได้ประมาณ9 kill แล้วนะ เคตัวบนน่าจะลงมาละ รู้สึกเอ้ยมีตัวบนอยู่นะเมื่อกี้ไอตัวนี้ได้ยิงกับตัวบนนะดูทรงแล้วจะเอ๋อยู่ไหนอยู่ไหน หลังหินเหรอ มาสิ มาสิเอ้ยหัวหนึ่งนัดเจ็บนะเจ็บนะหัวน่าจะใกล้แตกแล้วหมวกน่าจะใกล้แตกนะ เดี๋ยวเราซอกแอบมองจากหน้าต่าง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันแยกล่างแน่เลยมันไปไหนหรือมันขี่สลิงเข้ามาแล้ว
Marking target
เอาเชี่ยแยกล่าง ล่างไหนวะเนี่ย
Marks.
ล่างไหน <laughs> แต่ละล่างเงียบไปหมดเลย นั่น เอ้ยหมอกดำๆโผล่จากหลังหินเข้ามาแสดงว่าอยู่หลังหินแน่นอน
Marking target location.
อยู่หลังหินแน่เลย โอเคในเมื่อเองไม่มาเดี๋ยวเราเข้าไปหาเพื่อน ในเมื่อเองไม่มา
Marking target location.
ในเมื่อเองไม่มาเดี๋ยวเราเข้าไปหา แล้วนะ ชุบแย่ล่างชุบ อุ้ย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 ถือไม้เฮีย โอ้โหเกือบตาย ถือไม้เบสบอลฟาดหัวเกือบไม่โดน เฮีย อันนี้ไม่ใช่หรอกความจริงผมกดปืนแล้วกด2 ครั้งนะมันก็เลยปืนเอาปืนเก็บนะมันก็เลยถือไม้เบสบอล <laughs> หัวเกือบแตกผมอ่ะโอ้เกือบตาย เชี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนไอตัวนี้ตายเลยนะเนี่ยเป็นเต้เมื่อกี้ปะ ตัวนี้ตายเลย โอเค เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
Marking target location.
ไม่เจอคนเลยฮะช่วงนี้ <laughs> ไม่เจอคนเลยว่ะ เดี๋ยวเราไปขี่ยานอวกาศ ชึบมาแล้วจ้าพ่อหนุ่มน้อยอุ้ยมี2 คันเลยว่ะ เดี๋ยวเราขี่ไปรับเพื่อนสักคันดีกว่าเฮ้ยมีคนมาว่ะอยู่ไหนเฮ้ยผมไม่เห็นว่ะอยู่ไหนวะ ลงแล้วอ้ายมันวิ่งไปเก็บแล้วมันคิดวิ่งไปเก็บ UFO แล้ว เฮ้ยเพื่อนรัก <laughs> ขี่ไปด้วยกันว่าไปไหนเพื่อนเฮ้ยนายตามฉันมาทำไมฉันจะไปแล้วจะไม่รอนายหรอก <laughs> รอฉันด้วยนะฉันแค่อยากจะฆ่านายเดี๋ยวรอเขาลงก่อนแล้วเราค่อยลงนะเราค่อยยิงเขา เดี๋ยวรอว่าเขาลงจอดไหม ตี้เขาอยู่แถวนี้เหรอ เฮ้ยตี้เขาอยู่แถวนี้ว่ะมีตัวด้านล่างด้วยนะ เฮ้ยหรือว่าเขาลงไปรับเพื่อนเขา ลงเรือไหมลงเรือไหมลงเรือไหมเฮ้ยมันลงเรือแล้วว่ะ มาลงเรือแล้วมาลงเรือแล้ว มาลงเรือแล้ว เชี่ยไม่ตายว่ะเอาเฮียไม่ใช่หรอคนละตัวเหรอเชี่ยอุ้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 ยเชี่ย เชี่ยไม่โดนว่ะ เอาตัวหลังนอกไปได้ยิงผ่านซอกมุมซอกหิน เฮ้ยอุ้ยนี่แหละนี่แหละเอาเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยมันขึ้นเรือ ชิบหายแล้วมันขึ้นบนเรือ บนเรือเพื่อนโอ้โหสวย โอ้ยหลังเพื่อนหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง หลังตัวหนึ่งเพื่อนหลัง โอเคสวย เฮ้ย ตอนแรกผมนึกมันโดดลงน้ำไปแล้วเนี่ย ผมมองไม่เห็นนะเนี่ย เฮียความจริงมาอยู่บนยาน UFO เฮ้ยเกือบแห้งแล้วเนี่ย โอเคเพื่อนชุบละเพื่อนชุบละ เฮ้ยเกือบแห้งอุ้ย หน้าเรามีตัวปะเนี่ย ขอไฟไม่มีตัวนะทุกคน เฮ้ยมีตัวว่ายน้ำอ่ะ มีตัวว่ายน้ำอ่ะ มีตัวว่ายน้ำมีตัวว่ายน้ำเฮ้ยมีตัววิ่งผ่านซ่องหินไปแล้ว พอปั๊มยาแล้วผมไล่ไปยิงเขาแม่งเลย <laughs> ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ปั๊มยากับยาน้ำก่อนนะ มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแน่เลย เดี๋ยวเราปั๊มยาก่อน ไปขี่ยานไปแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่าไปไล่ยิงตัวนั้นน่าจะอยู่ในวงแล้วปะแน่ไงจะเอ๋พ่อหนุ่มน้อยจะไปไหนจ๊ะ มาให้ยิงซะดีๆพี่สัญญาว่าพี่จะไม่ยิงเจ็บๆยิงหัวสองนัด เออหัวสองนัดจริงด้วย เออน่าจะหมดตีแล้วตัวนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ประมาณ13คิวนะเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนก่อนดีกว่าไม่รู้เบอร์2เขาจะไปกับเราป่ะนะ เข้าไปบวกแหลกๆแล้วกันตานี้ <laughs> บวกแบบไม่คิดชีวิต ดูซิว่าเราจะจบที่กี่คิวนะหรือว่าเราจะได้กินไส้กรอกไหมตานี้ เฮ้ยเฮ้ยมีตัวว่ะ <laughs> เฮีย เอ้ยบอทก็เอาบอทก็เอาเฮ้ย รู้สึกว่ามันจะมีเสียงปืนมานะเมื่อกี้มีแถบเหลืองๆเอ้ยมีเสียงปืนจริงด้วยว่ะ เดี๋ยวเราขี่ UFO ไปดักหน้าแล้วกัน เพื่อนเขาจะไปกับเราไหมเนี่ย เพื่อนเขาไม่น่าไปกับเรานะถ้าไปกับเราน่าจะขี่แล้วแหละ ไปดีกว่าเพื่อนเราไปกับเราปะไม่น่าไปนะ เดี๋ยวเราขี่ไปดักหน้าดีกว่า มันน่าจะอยู่บนนี้นะ จ๊ะเอ๋อยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน อุ้ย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  ไม่เห็นผมอ่ะผมไม่เห็นมันเลยวะ เดี๋ยวเราจอดล่างนี่ก่อน อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนู่นไง ไม่โดน เชี่ยไม่โดนเลยว่ะ เพื่อนไปแล้วมั้ง เดี๋ยวเราขี่ไปดักในวงดีกว่า ขี่ไปดักแถวเรือเฮ้ยแถวเรือมีตัววะเนี่ย ผมว่าบนเรืออาจจะมีตัวนะ เดี๋ยวเล่นบนเนินนี้ได้ปะ เดี๋ยวเล่นเนินนี้ก็ได้นะ ดักเขาก่อน เดี๋ยวเล่นเนินแถวนี้ก็ได้ ผมว่าเขาน่าจะชิดเมืองแล้วแหละ น่าจะเข้าในหมู่บ้านแล้วนะ เฮ้ยมีตัววิ่งมาว่ะ เจ็บนะเนี่ยโดนนัดเดียว โดนนัดเดียวเจ็บนะเนี่ยเป็นไงเอาไงเอาไง ไม่มาช้าแล้วนะเพื่อนไม่มาช้านะ ใจล่างตุบ เชี่ยมันหนีว่ะ มันไม่คิดจะสู้แต่แรกแล้วใช่ไหม มันไม่คิดจะสู้ได้แต่แรกแล้วใช่ไหม ไม่คิดจะสู้ได้แต่แรกแล้วใช่ไหม โหเดือดจัดเลยเฮ้ยเฮ้ยมีบนเรืออุ้ยอุ้ยเชี่ยบนเรือยิงมาว่ะ เชี่ย เฮ้ยเจ็บนะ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  เจ็บนะเจ็บนะ มีตัวบนเรือยิงมาว่ะเบอร์4ไปโน่นแล้วว่ะ อุ้ยน็อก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 เสียวตี้บนเรือว่ะ บนเรือยิงมานะเดี๋ยวผมชาร์จดีกว่ามันน่าจะชุบปั๊มยากันอยู่ ชุบเลยกันเหรอจ้าเพื่อนรักชุบกันเหรอจ้า พี่มาแล้วจ้าเฮ้ยมันปั๊มยาอยู่ขอเติมเลือดก่อนเฮ้ยเลือดผมเต็มอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยอยู่ไหน นี่ไงเนี่ยนี่ไงนี่ไง โอ้เชี่ย หัวแตกไปดิเพื่อนเฮ้ยมีตัวเข้ามาเช็ดชวบว้าย นี่แน่ไปไหนจ้ะอุ้ยมีตัววิ่งมาเชี่ยลองต้องรีบไหมเนี่ย
Is eliminated.
เชี่ยเจ็บ อุ้ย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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้แน่โอ้ยเกือบตายเชี่ยเลือดเหลือแค่นี้ เชี่ยเอ้าเบอร์สองตายตอนไหน เบอร์สองมีตัวเหรอ อยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหน โอ้ยมันอยู่บนหินอ้าวเชี่ยจิ๊บไปแล้วโอ้ยเป็นไส้กรอก นี่แหละนะจุบจบของสายโสด <laughs> ไม่ใช่ จุบจบของสายโหด ชิบหายเรียบร้อยกับเป็นไส้กรอก โอเคคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบแบบเดือดๆบู๊ๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ